ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่ 481 หลังจากที่เจเรมี่พูดจบผู้คนซึ่งอยู่ที่นั่นต่างก็แทบจะหยุดหายใจ ย้อนกลับไปในระหว่างที่มอนโกเมอรี่เอ็นเตอร์ไพรส์ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวในที่สุดพวกเขาก็ได้รู้ความจริงว่าแท้ที่จริงเมเดลีนเป็นทายาทของมอนโกเมอรี่ความตกใจที่พวกเขามีในตอนแรกยังไม่ทันได้หายไปแต่กลับต้องมาประหลาดใจยิ่งขึ้นไปอีกกับสิ่งที่เจเรมี่พูดออกมาในตอนนี้ มีใครบ้างที่ไม่รู้ว่านายน้อยแห่งครอบครัวที่ร่ำรวยที่สุดในเกลนเดลหลงรักเมเรดิตครอฟอร์ดแต่แล้วทำไมจู่ๆถึงกลายมาเป็นเมเดลีนครอฟอร์ดไปได้ ทั้งที่เมเดลีนควรจะเป็นผู้หญิงที่เขารังเกียจที่สุด คุณวิทแมนหมายความว่าคุณกำลังจะบอกกับพวกเราว่าคนที่คุณรักคือภรรยาเก่าของคุณเมเดลีนครอฟอร์ดไม่ใช่เมเรดิตครอฟอร์ดนักข่าวคนหนึ่งรวบรวมความกล้าทำลายความเงียบและถามเขา สิ่งที่คุณเข้าใจถูกต้องเพียงครึ่งเดียวเจเรมี่ตอบเขาจ้องมองไปที่เมเดลีนด้วยความอ่อนโยนซึ่งปรากฏในสายตาผมไม่มีอดีตภรรยาเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาผมมีภรรยาเพียงแค่คนเดียว นักข่าวทุกคนพากันนิ่งเงียบกับคำพูดที่พวกเขาเพิ่งได้ยินแต่คุณวิทแมนคุณเองได้หย่ากับเมเดลีนครอฟอร์ดไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว ที่จริงแล้วมีความขัดแย้งและความทุกข์ระหว่างทางรักของพวกเราอยู่บ้างแต่ผมอยากให้ทุกคนมั่นใจได้ว่าเธอยังเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของผมอยู่ นักข่าวทุกคนต่างมองหน้ากันพวกเขากำลังสับสนอย่างเห็นได้ชัดในคำตอบของเจเรมี่ เมเดลีนนิ่งสงบและไม่กระวนกระวายอย่างไรก็ตามในตอนนี้เธอกลับรู้สึกหวั่นไหวเล็กน้อย เธอเห็นถึงความมั่นใจในดวงตาของเจเรมี่แล้วจู่ๆหัวใจของเธอก็เริ่มเต้นแรงขึ้น เขาพูดว่าไงนะ เขาพูดว่าฉันยังเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาเหรอ ในตอนนั้นเขาเป็นคนที่บังคับให้เธอเซ็นเอกสารการหย่าเองแล้วเธอจะยังคงเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของเขาได้อย่างไร บรรยากาศแปลกประหลาดได้ดำเนินต่อไปอีกชั่วขณะหนึ่งนักข่าวคนเดิมจากเมื่อกี้นี้ถามอย่างระมัดระวังว่าคุณวิทแมนถึงแม้ว่าจะเป็นอย่างนั้นแต่พวกเราหวังว่าคุณจะระงับความเสียใจของคุณเอาไว้ได้เพราะว่าเมเดลีนครอฟอร์ดถึงแก่กรรมไปเมื่อ3 ปีที่แล้วฉันกลัวว่า ผมว่าคุณกำลังเข้าใจผิดเจเรมี่เอ่ยขึ้นขัดนักข่าวที่ยังพูดไม่เสร็จดีภรรยาของผมยังมีชีวิตอยู่และสบายดี อะไรนะ บรรดาสื่อมวลชนต่างพากันอึ้งในคำพูดของเขาหลังจากนั้นพวกเขาก็เห็นว่าเจเรมี่ได้เดินออกไปแล้ว นักข่าวและผู้ที่ยืนดูอยู่รอบๆต่างพากันแหวกทางเดินให้แก่เขา พวกเขามองไปยังที่ที่เจเรมี่กำลังมองไปและพวกเขาก็เห็นเมเดลีนยืนอยู่ไกล ฮ่าฮ่า รูปร่างเพรียวสูงสง่างามขณะที่ใบหน้าเด่นตระการตาและงดงามหากใครสักคนจำได้อย่างแม่นยำก็จะรู้ว่านี่คือรูปร่างท่าทางที่คุ้นเคยของเมเดลีน แต่ทว่าตอนนี้เธอไม่ได้ดูเรียบง่ายแบบเมื่อก่อนไม่เพียงแค่ดูมีระดับขึ้นกว่าแต่ก่อนเท่านั้นแต่ตอนนี้เธอยังมีรัศมีนางพญาอยู่รอบตัวอีกด้วย นักข่าวบางคนคุ้นหน้ากับเธอเช่นกันเธอใช่ผู้ก่อตั้งและนักออกแบบของมิสแอลเลดี้วิลล่าควินหรอกเหรอ วิลล่าควินคือเมเดลีนครอฟอร์ด ข้อสรุปนี้ปรากฏขึ้นในหัวของทุกคนอย่างทันที กว่าเมเดลีนจะรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างผิดปกติมันก็สายเกินไปแล้วสำหรับเธอที่จะวิ่งหนีในตอนที่เจเรมี่เดินเข้ามาถึงตัวเธอแล้ว สายตาของเขาอ่อนโยนขณะที่น้ำเสียงของเขาก็นุ่มนวลราวกับลมในฤดูใบไม้ผลิแมดดี้ฉันผิดไปแล้วฉันทำผิดต่อเธอและทำให้เธอต้องทุกข์ทรมานใจมากมายฉันรู้ว่ามันยากที่เธอจะให้อภัยฉันแต่ฉันหวังว่าเธอจะให้โอกาสฉันให้ได้รักเธออีกสักครั้ง นักข่าวพากันตีวงล้อมเข้าหาเธอหลังจากที่พวกเขาได้ยินสิ่งที่เจเรมี่พูดคุณวิล่าคุณคือเมเดลีนครอฟอร์ดเหรอ ฉันได้ยินมาว่าคุณเสียชีวิตหลังจากที่ได้รับวินิจฉัยว่าเป็นโรคร้ายแรงแล้วคุณกลับมาอย่างปลอดภัยได้อย่างไรกัน เมเรดิธครอฟอร์ดขโมยตัวตนของคุณและเป็นคนพรากทุกอย่างที่สมควรเป็นของคุณไปคุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้าง คุณไม่ได้หย่ากับคุณวิทแมนเหรอหากเป็นเช่นนั้นคุณจะยกโทษให้คุณวิทแมนไหม เมเดลีนรู้สึกว่าคำถามคลื่นคำถามที่จู่ๆก็จู่โจมเธอในขณะนี้มีเสียงดังหนวกหูเกินไป ภายใต้สายตาที่หมดความอดทนของทุกคนเธอมองเข้าไปในดวงตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังของเจเรมี่ขณะที่เธอยังคงสงบและไม่สะทกสะท้าน บทที่ 482 คำพูดของคุณช่างน่าประทับมากเลยค่ะคุณวิทแมนแต่แย่หน่อยนะคะเพราะฉันไม่ใช่เมเดลีนครอฟอร์ดเธอปฏิเสธก่อนจะหัวเราะเยาะอย่างแดกดันและถึงแม้ว่าฉันจะเป็นเมเดลีนฉันก็คงไม่มีทางยกโทษให้คุณหรือให้โอกาสแก่คุณอีก ความหวังในดวงตาของเขาถูกบดขยี้แหลกสลายขณะที่หัวใจของเขาก็ทิ้งดิ่งลงอย่างหนักหน่วงด้วยเช่นกัน อันที่จริงไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะได้รับคำตอบแบบนี้กลับมาแต่ถึงอย่างนั้นเมื่อเขาได้ยินคำปฏิเสธของเธอคำพูดเหล่านั้นก็ให้ความรู้สึกเหมือนมีดที่เฉือนหัวใจของเขาอยู่ดี เฟลิเป้รีบไปยังที่เกิดเหตุทันทีหลังจากที่เขาเห็นการถ่ายทอดสดทางออนไลน์ เขาเดินฝ่าผู้คนมากมายและเดินไปอยู่ข้างๆเมเดลีนใบหน้าที่ดูอ่อนโยนและสุภาพอยู่เสมอของเขาเต็มไปด้วยความโกรธในขณะนี้ เขาประสานมือของตนเองเข้ากับมือของเมเดลีนต่อหน้าทุกคนสายตาของเขาแสดงถึงความเอาชนะและความเป็นเจ้าข้าวเจ้าของขณะที่มองไปยังเจเรมี เจเรมี่อย่าบังคับให้วิล่ารับคำขอโทษและความรักที่หลอกลวงของนายเธอไม่ใช่อดีตภรรยาของนายเมเดลีนครอฟอร์ดคนที่นายเคยปล่อยปละละเลยและทำให้เธอเสื่อมเสียเธอคนนี้คือคู่หมั้นของฉันวิล่าควิน เฟลิเป้ดูเหมือนกำลังเอ่ยปากเตือนเจเรมี่ แต่ในทางกลับกันนี่กลับเป็นครั้งแรกที่เมเดลีนเห็นถึงความโกรธและความก้าวร้าวที่ชัดเจนบนใบหน้าของเฟลิเป้ เพื่อเห็นแก่สายสัมพันธ์ของเราครั้งนี้ฉันจะไม่ถือสานายและกรุณาเคารพในศักดิ์ศรีของตนเองด้วย หลังจากพูดจบเฟลิเป้ก็จับมือของเมเดลีนเอาไว้แล้วเดินจากไป ก่อนที่เธอจะเดินตามเฟลิเป้ไปเมเดลีนไม่ได้หันไปมองเจเรมี่สักนิดถึงอย่างนั้นในขณะที่เธอเริ่มก้าวขาเธอก็รู้สึกถึงมือที่คุ้นเคยกำลังจับมืออีกข้างของเธอเอาไว้ เธอหยุดเดินในทันทีส่งผลให้เฟลิเป้เองก็ต้องหยุดเช่นกันเฟลิเป้ขมวดคิ้วด้วยความยุ่งยากใจเมื่อเขาเห็นเจเรมี่กำลังจับมือเมเดลีนอยู่ ปล่อยวีล่า เจเรมี่ไม่สนใจเฟลิเป้และเดินไปยืนอยู่ตรงหน้าเมเดลีน ในขณะที่เขาเห็นว่าเธอกำลังมองเขาด้วยสายตาเย็นชานั้นเจเรมี่ก็โน้มตัวลงไปใกล้หูของเธอก่อนจะพูดกับเธอ เขากระซิบบางอย่างใส่หูเมเดลีนและไม่มีใครได้ยินมันแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็เห็นถึงดวงตาที่สดใสขึ้นในทันทีของเมเดลีน หลังจากนั้นทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์รวมถึงเฟลิเป้ก็ได้ยินเจเรมี่พูดขึ้น4คำว่าฉันจะรอเธอ มันเห็นได้ชัดว่าเขาพูดคำพวกนั้นกับเมเดลีน ในขณะที่เจเรมี่กำลังหันหลังกลับเมเดลีนก็ปล่อยมือของตัวเองที่จับไว้กับมือของเฟลิเป้ออกโดยที่ไม่มีใครคาดคิด ในขณะนี้สีหน้าของเฟลิเป้เปลี่ยนไปวีล่า ดวงตาของเมเดลีนเต็มไปด้วยคำขอโทษและความวิตกกังวลฉันต้องขอโทษคุณด้วยเฟลิเป้ฉันต้องไปจริงๆมีบางอย่างที่สำคัญเกิดขึ้นฉันจะติดต่อคุณไปในภายหลัง เฟลิเป้ไม่มีโอกาสหยุดเธอเอาไว้ก่อนที่เมเดลีนจะรีบร้อนเดินออกไป เมื่อดูจากทางที่เธอกำลังเดินเข้าไปนั้นมันก็ชัดแล้วว่าเธอตามเขาไป ฝูงชนทั้งหลายได้รับความชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้ นี่ยังเพิ่มความน่าสงสัยให้กับพวกเขาด้วยว่าวีล่าควินจะเป็นภรรยาที่เจเรมี่ทอดทิ้งในตอนนั้นเมเดลีนครอฟอร์ดหรือเปล่า ภายหลังจากที่เจเรมี่ขึ้นรถไปแล้วเขาก็เห็นว่าเมเดลีนกำลังตามหลังเขามาผ่านทางกระจกมองหลัง เขามีความสุขเล็กน้อยแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกสมเพชด้วยเช่นกัน ในเวลานี้เขาทำได้เพียงใช้วิธีนี้เท่านั้นเพื่อซื้อเวลาให้เธอได้อยู่กับเขา สุดท้ายแล้วเขาก็คือคนที่ทำสิ่งนี้เพื่อตัวเขาเอง ในขณะที่เขายังคงติดอยู่กับความคิดของตัวเองนั้นเมเดลีนก็ได้เปิดประตูรถและขึ้นมานั่งอยู่บนที่นั่งผู้โดยสารเรียบร้อยแล้ว เจเรมี่เลิกอ้อมค้อมกับฉันได้แล้วพาฉันไปหาลูกเดี๋ยวนี้เมเดลีนออกคำสั่งในทันที เจเรมี่มองไปยังใบหน้าด้านข้างที่สวยสดงดงามของเมเดลีนพร้อมกับรอยยิ้มที่ปรากฏขึ้นบนใบหน้าฉันสัญญาเอาไว้แล้วว่าจะพาเธอไปหาลูกวันนี้เพราะฉะนั้นฉันจะทำตามสัญญาแน่นอน เมเดลีนหัวเราะเยาะหลังจากได้ยินแบบนั้นเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วใครบางคนก็มีเคยสัญญาว่าจะปกป้องและดูแลฉันตลอดไปสุดท้ายแล้วเป็นไงล่ะ เธอถักถางด้วยสีหน้าเย็นชาและพูดขึ้นว่าเจเรมี่อย่าทำให้ฉันเสียเวลาหากว่านายไม่ให้ฉันเจอลูกของฉันแล้วละก็ฉันจะไม่เชื่ออะไรที่นายพูดอีก ได้ฉันจะพาเธอไปหาลูกของเราเดี๋ยวนี้ บทที่ 483 เจเรมี่สตาร์ทรถทันที หลังจากที่เมเดลีนได้ยินคำพูดของเขาไม่นานรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความหวังก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่เย็นชาของเธอ เจเรมี่สามารถเห็นเมเดลีนประสานมือเข้าหากันแน่นผ่านทางกระจกความรู้สึกท่วมท้นมากมายที่หาจุดสิ้นสุดไม่ได้ตามมาด้วยร่องรอยของความประหม่าปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอ เจเรมี่ยิ้มออกมาที่มุมปากเมื่อได้เห็นถึงความสุขอย่างแท้จริงบนใบหน้าของเมเดลีน ในที่สุดเขาก็ได้เห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของตัวเอง อย่างไรก็ตามหลังจากที่ขับรถผ่านถนนที่มีการจราจรคับคั่งมาได้ ในที่สุดรถก็ได้มาจอดยังสถานที่ที่เมเดลีนคุ้นเคย เธอรู้สึกสับสนและงุนงงเล็กน้อยเมื่อนึกถึงเกี่ยวกับสถานที่ซึ่งเป็นทิวทัศน์ภายนอกหน้าต่าง ลูกของฉันอาศัยอยู่ที่เอพริลฮิลมาตลอดเลยงั้นเหรอ แล้วใครเป็นคนดูแลลูกของฉันกัน รถคันนั้นได้จอดลงช้าๆในขณะที่เธอกำลังคิดถึงคำถามพวกนี้ เมเดลีนรอไม่ไหวที่จะให้เจเรมี่เปิดประตูออกให้เธอรีบกระชากประตูรถและพุ่งตัวออกไปอย่างรีบร้อน ทุกสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของเธอไม่ได้ดูแปลกไปเลยสำหรับเธอพวกเขากำลังอยู่ที่ชายหาดของเอพริล ฮิลณเวลานี้มันเป็นช่วงที่หนาวที่สุดของฤดูหนาวและลมทะเลที่พัดผ่านเข้ามาก็หนาวจนถึงกระดูก ไม่มีใครมาที่ชายหาดในฤดูนี้แม้แต่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็แทบจะไม่ค่อยมีใครมาที่ชายหาดกัน เมเดลีนมองดูความว่างเปล่าที่อยู่ตรงหน้าเธอก่อนจะวิ่งไปหาเจเรมี่ เจเรมี่ลูกของฉันอยู่ที่ไหนเธอถามเขาอย่างรีบร้อนทำไมนายถึงพาฉันมาที่นี่ฉันอยากเจอลูกของฉัน ฉันจะพาเธอไปเจอลูกเราอย่างแน่นอนก่อนวันนี้จะผ่านไป ก่อนวันนี้จะผ่านไปเมเดลีนพบความตุกติกในประโยคของเขาเจเรมี่นายต้องการอะไรอีกนี่นายพยายามที่จะหลอกฉันหรอ เจเรมี่ยิ้มออกมาอย่างช่วยไม่ได้ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนี่ หมายความว่าอย่างไรเมเดลีนหมดความอดทนกับลูกเล่นของเขา ฉันรู้ดีว่าเธอไม่มีทางยกโทษให้ฉันและเธอไม่มีทางรักฉันแบบเมื่อก่อนเพราะอย่างนั้นฉันเลยทำได้เพียงใช้วิธีนี้ซื้อเวลาเพื่อที่จะได้อยู่กับเธอให้นานขึ้นเท่านั้น เมเดลีนระเบิดหัวเราะออกมาหลังจากที่ได้ฟังเขาพูดอย่างนั้นเจเรมี่ นายรู้ไหมว่าคำพูดของนายดูน่าสมเพชแค่ไหน รู้สิชายคนนั้นพึมพำใบหน้าที่กำลังเหยียดหยันของเมเดลีนสะท้อนอยู่ในดวงตาของเขาถึงอย่างนั้นสีหน้าของเขากลับยังเต็มไปด้วยความอ่อนโยนแม้ว่าเธอจะคิดว่าฉันน่ารังเกียจหรือระยังอายแค่ไหนแต่ฉันแค่อยากจะใช้วันนี้กับเธอก็เท่านั้นเอง เมเดลีนจ้องมองเข้าไปในดวงตาอ้อนวอนของเจเรมี่จากนั้นเธอก็เม้มริมฝีปากเข้าหากันและตัดสินใจที่จะอ่อนข้อให้กับเรื่องนี้เจเรมี่ถ้าฉันไม่เห็นลูกของฉันภายในวันนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้จบลงง่ายๆแน่ เจเรมี่ยิ้มให้กับใบหน้าที่ดูที่โกรธเกรี้ยวของเมเดลีน ลินนี่เธอไม่รู้หรอกว่าฉันอยากให้เธอตามรังควานฉันมากแค่ไหน เขาใช้ความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างเงียบเชียบและเมื่อได้สติกลับมาเขาก็เห็นว่าเมเดลีนได้เดินหนีไปแล้ว สายลมยังคงพัดผ่านอย่างต่อเนื่องมันช่างเค็มและรสชาติเหมือนกับความทรงจำของพวกเขาเมื่อหลายปีก่อน อย่างไรก็ตามหลังจากที่ความทรงจำเหล่านี้หายไปราวกับคลื่นซัดฝั่งสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ก็คือความเจ็บปวดที่ยากจะมองย้อนกลับไป เจเรมี่เดินตามหลังเมเดลีนเธออยู่ใกล้เขามากแต่กลับดูเหมือนไกลเกินกว่าจะสัมผัสได้ เขาพยายามหาเรื่องพูดคุยกับเมเดลีนในเวลานั้นเองมีหญิงชราคนหนึ่งปรากฏตัวในทุ่งหญ้าตรงหน้าพวกเขาอาย่างบังเอิญหญิงชราคนนั้นเพิ่งขุดเอามันเทศออกมาจากดินและในตะกร้าของเธอก็เต็มไปด้วยมันเทศแต่เนื่องจากปริมาณของพวกมันมีเยอะมากเกินไปมันเทศ 2-3 หัวจึงพากันกลิ้งหล่นออกจากตะกร้าของเธอ เมเดลีนรีบวิ่งเข้าไปช่วยเธอ ดังนั้นเจเรมี่เองจึงวิ่งตามเธอไปด้วย หญิงชราพูดขอบคุณพวกเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่เธอจะเงยหน้าขึ้นมามองทั้งเมเดลีนและเจเรมี่เมื่อเธอเห็นพวกเขาเธอก็ยิ้มและพูดขึ้นมาว่าพวกเธอสองคนนี้เองพวกเธอมาที่นี่ทั้งที่อากาศหนาวมากพวกเธอมาที่นี่ก็เพื่อระลึกความหลังในวัยเด็กกันอีกครั้งเหรอ เมเดลีนและเจเรมี่ต่างพากันตกใจกับสิ่งที่ได้ยินในตอนนั้นเองที่พวกเขานึกขึ้นได้ในที่สุดว่าหญิงชราคนนี้ก็คือหมอที่ปลดเกษียณในตอนนั้น บทที่ 484 เจเรมี่เออไปกับเธอและยิ้มแย้มใช่แล้วครับผมกับภรรยาต้องการที่จะรื้อฟื้นความหลังกันอีกครั้ง เมเดลีนส่งสายตาไม่พอใจไปยังเจเรมี่ซึ่งเขาเองไม่ได้สนใจในสายตานั่นแต่ยังคงช่วยหญิงชราเก็บมันเทศพวกนั้นและถือตะกร้าให้กับเธอ คุณอยู่ใกล้ๆนี้ใช่ไหมผมสามารถช่วยคุณถือตะกร้าใบนี้กลับบ้านได้ ขอบคุณมากหญิงชราตอบรับความช่วยเหลือของพวกเขาและเริ่มชี้ทางให้ เจเรมี่ค่อยๆจับมือเมเดลีนมากุมไว้ในมือของเขาก่อนจะเดินตามหญิงชราไป ความพยายามของเมเดลีนที่จะดิ้นให้หลุดจากอุ้งมือของเขาไม่เป็นผล พวกเธอทั้งสองเป็นคู่ที่ดูรักกันมากจริงๆถึงได้เดินทางมาทะเลแม้ว่ามันจะหนาวแค่ไหนก็ตามหญิงชรานึกย้อนกลับไปด้วยรอยยิ้มลึกซึ้งเมื่อเห็นมือของเมเดลีนและเจเรมี่ที่กำลังประสานกันเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากจริงๆที่มีสามีน่ารักแบบนี้ฉันจำได้ว่าเขาวิ่งสุดกำลังในตอนที่ขาเธอเจ็บเมื่อหลายปีก่อนเขาหอบหนักเมื่อมาถึงศูนย์รักษาพยาบาลโอ้เขาต้องกังวลและเป็นห่วงเธอมากขนาดไหนฉันรู้ได้ในทันทีว่าพวกเธอทั้งสองคนจะต้องลงเอยกันและฉันก็คิดถูก เมเดลีนใส่ยะยิ้มอย่างเหยียดหยันกับคำพูดพวกนั้นขณะที่เธอมองไปยังเจเรมี่ สิ่งที่คุณเห็นเป็นเพียงผิวเผินของความจริงค่ะคุณยาย ยายแก่คนนี้ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความรักและความเสน่หาในสายตาของชายหนุ่มรูปงามเหมือนคนนี้เมื่อมองไปที่เธอหญิงชราแซวว่าการทะเลาะกันไม่ใช่เรื่องแปลกของคู่แต่งงานฉันก็เคยจู้จี้จุกจิกสามีของตัวเองที่ล่วงลับไปแล้วทุกวันเหมือนกันในสมัยที่แต่ฉันค้นพบว่าโลกนี้ช่างเงียบสงัดเหลือเกินในวันที่เขาจากไป ชีวิตของคนเรานั้นสั้นกว่าที่คิดเอาไว้มาก ดังนั้นจงทนุถนอมคนที่อยู่ตรงหน้าและดูแลเขาให้ดีตั้งแต่ตอนนี้ดีกว่า คุณยายพูดถูกผมจะทนุถนอมดูแลภรรยาของผมและพยายามทำให้เธอมีความสุขอย่างแน่นอนเจเรมี่พูดขึ้นอย่างรวดเร็ว หญิงชราหันไปมองเขาอย่างคาดหวัง ไม่นานหลังจากนั้นทั้งสามคนก็มาถึงหน้าบ้านของหญิงชรา เมเดลีนใช้โอกาสนี้ตีตัวออกห่างจากเจเรมี่และกล่าวคำอำลาแต่หญิงชรากลับดูกระตือรือร้นที่จะเชิญพวกเขาร่วมรับประทานอาหารกลางวันด้วยกัน และเมื่อเห็นว่าเมเดลีนกำลังจะเอ่ยปฏิเสธเจเรมี่ก็รีบตอบตกลงก่อนที่เธอจะพูดออกมา หญิงชราเตรียมอาหารกลางวันด้วยความสุขใจลูกๆของฉันทั้งหมดอาศัยอยู่ในเมืองและพวกเขาก็ไม่ได้กลับมาที่นี่บ่อยนักฉันดีใจมากเลยนะที่ในที่สุดก็มีคนมาร่วมทานอาหารกับฉันวันนี้ฉันช่างโชคดีจริงๆผ่านไปครึ่งชั่วโมงบนโต๊ะมีอาหารที่เรียบง่ายแต่ดูพิถีพิถันและดูน่ารับประทานอยู่หลายอย่าง ขณะที่ตักอาหารบางอย่างลงบนจานของเมเดลีนเจเรมี่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลยว่าอาหารเรียบง่ายพวกนี้จะเติมเต็มความรู้สึกเขาได้ขนาดนี้ ดูเหมือนว่าการมีอยู่ของเมเดลีนจะทำให้ทุกอย่างที่เขาทำดูน่าพึงพอใจไปหมด เมเดลีนช่วยหญิงชราเก็บกวาดหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จและเตรียมตัวจะออกไป แสงแดดในยามบ่ายวันนี้ของฤดูหนาวช่างสดายและให้ความรู้สึกอบอุ่นเมเดลีนเดินกลับมาที่ชายหาดอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า เธอหันไปมองผู้ชายคนนั้นที่เดินตามเธอมาที่นี่ รอยยิ้มของเจเรมี่อ่อนโยนและดวงตาของเขาไม่ละไปจากเธอเลยสักครั้งในวันนี้ นายมีเวลาเหลืออีกแค่ครึ่งวันมีอะไรอีกไหมที่นายอยากให้ฉันทำน้ำเสียงของเมเดลีนเย็นชาอย่างที่เคยเป็นมาราวกับว่าสถานการณ์ทั้งหมดเป็นแค่ผลประโยชน์ทางธุรกิจ ในสายตาของเธอไม่เหลือความอดทนแม้แต่น้อยที่เธอยอมทำให้แค่เพราะว่าเธอเห็นแก่ลูกของเธอเท่านั้น เจเรมี่เดินเข้าไปหาเธอช้าๆก่อนจะเผยรอยยิ้มที่มีเสน่ห์ดึงดูดของเขาออกมา อะไรก็ตามที่เธออยากทำตราบใดที่ให้ฉันได้อยู่ข้างเธอทั้งวัน คือเมเดลีนเลิกคิ้วสวยของเธอเล็กน้อยกับคำพูดไร้สาระของเขาตั้งแต่เมื่อไหร่กันที่นายห่วงใยฉันในตอนนั้นฉันนอนไม่หลับทั้งคืนเฝ้ารอและหวังว่านายจะกลับบ้านมาหาฉันตอนนี้นายกำลังจะบอกว่าอยากจะใช้เวลาทั้งวันกับฉันงั้นเหรอเจเรมี่วิทแมนอย่าได้หลงตัวเองมากนัก นายไม่รู้เลยหรือว่ากำลังแสดงได้ตื้นเขินแค่ไหน คิ้วคมของเจเรมี่ขมวดเข้าหากันใช่มันดูตื้นเขินมากฉันเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าตัวเองจะตกต่ำลงขนาดนี้แต่ว่าฉันจะทำอะไรได้อีก เธอก็รู้ว่าฉันย้อนเวลากลับไปไม่ได้ฉันย้อนกลับไปในวันที่เธอกลับเข้ามาในชีวิตของฉันไม่ได้ถ้ามันเป็นอย่างนั้นได้ฉันจะกอดเธอและบอกเธอว่าฉันชอบเธอแค่ไหน แสงสว่างภายในตาของเขาหม่นลงพร้อมกับไหล่ของเขาที่เริ่มหนักขึ้นด้วยความโศกเศร้า จู่ๆเขาก็ยื่นมือออกไปจับไหล่ของเมเดลีนเอาไว้ อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถแก้ไขได้อีกฉันไม่สามารถบังคับให้เธอยกโทษให้ฉันได้เพราะตัวฉันเองก็ไม่สามารถยกโทษให้ตัวเองได้เช่นกันฉันยังเป็นคนโง่ที่เชื่อว่าเธอจะกลับมารักฉันได้อีกครั้งเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฉันทำได้ก็คงมีเพียงแค่ทำให้เธอเกลียดฉันอย่างน้อยที่สุดเธอก็ยังจดจำฉันไว้ในใจ บทที่ 485 ด้วยคำพูดนั้นของเขาทำให้เมเดลีนปล่อยเสียงหัวเราะเยาะออกมาอย่างเย้ยหยัน ถึงอย่างนั้นดวงตาของเธอก็เปียกขณะที่ลมทะเลพัดเข้ามา ถึงแม้ว่าเธอกำลังหัวเราะอยู่ก็ตาม นายได้ยินในสิ่งที่ตัวเองพูดไหมเจเรมี่เธอพูดเยาะเย้ยขอบตาของเธอปริ่มด้วยน้ำตาที่ยังไม่ไหลออกมานายกำลังจะบอกว่านายรักฉันตั้งแต่หลังจากที่เราพบกันอีกครั้งแต่นายก็ได้เอาเลือดเนื้อของฉันไปเนี่ยนะ สีหน้าของเมเดลีนดูเคียดแค้นมากที่สุดเมื่อพูดถึงคำว่ารัก นี่คือสิ่งที่นายหมายถึงการรักใครสักคนอย่างนั้นเหรอเจเรมี่การรักใครสักคนหมายความว่านายจะต้องปรารถนาดีที่สุดต่อบุคคลนั้นไม่ใช่ทำร้ายทำลายและทรมานจิตใจของพวกเขา เมเดลีนปลดปล่อยความโกรธภายในออกมาขณะที่น้ำตาของเธอเริ่มหยดออกจากหางตาพร้อมด้วยลมทะเลที่พัดมานั้น น้ำตาของเธอร่วงลงบนหลังมือของเจเรมี่ความอุ่นของน้ำตากำลังแผดเผาผิวเนื้อของเขา นายไม่จำเป็นต้องโกหกตัวเองเจเรมี่และฉันก็ไม่ต้องการให้นายโกหกฉันเหมือนกันคนเดียวที่นายรักมาตลอดคือเมเรดิธฉันสามารถรู้และเห็นทุกอย่างได้จากวิธีที่นายพยายามปกป้องเธอทั้งๆที่เธอทำเรื่องชั่วร้ายต่างๆนานาแต่นายทำคืออะไรในวันที่ฉันถูกทุกคนใส่ร้ายและดูด่านายทิ้งฉันไว้ข้างถนนท่ามกลางสายฝนที่กำลังโปรยปรายลงมา นายทิ้งให้ฉันตาย เจเรมี่กระอักความเจ็บปวดกับคำพูดพวกนั้นเงียบ ฮ่าฮ่า เขากางแขนออกเพื่อที่จะกอดเมเดลีนหยุดพูดเถอะได้โปรดเขาอ้อนวอนอย่างแผ่วเบาด้วยน้ำเสียงที่เริ่มหมดแรง เมเดลีนพยายามดิ้นรนเพื่อจะให้หลุดพ้นออกจากอ้อมกอดของเจเรมี่แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผล ด้วยความโมโหเธอจึงยกหมัดของตัวเองทุบเข้ากับหน้าอกของเขาปล่อยฉันเจเรมี่ทำไมฉันจะพูดไม่ได้ล่ะในเมื่อนายมีความกล้าที่จะทำมันแล้วทำไมถึงไม่มีความกล้าที่จะได้ยินมันจากฉันกันล่ะ นายเหยียบย่ำฉันครั้งแล้วครั้งเล่าในตอนที่ฉันรักนายจนหมดหัวใจแม้กระทั่งวันที่ฉันตายนายก็ยังคงจัดงานมั่นกับเมเรดิธอย่างมีความสุขนายเคยมีความคิดเพียงเสี้ยวหนึ่งไหมว่าหัวใจที่ถูกเจาะเป็นรูพรุนนั้นจะรู้สึกอย่างไรฉันหวังเหลือเกินว่าตัวเองจะตายไปจริงๆเพราะถึงแม้ว่าจะตายไปจริงๆก็คงจะเจ็บน้อยกว่านี้ อ้อมแขนของเจเรมี่รัดแน่นขึ้นในขณะที่เขาน้อมรับทุกคำพูดที่เต็มไปด้วยความโกรธที่เมเดลีนขว้างใส่เขา ทุกพยางค์ของมันทะลุเข้าไปในหัวใจของเขาราวกับมีดสั้นสร้างความเจ็บปวดให้เขาจนแทบทนไม่ไหว เขาไม่กล้ากลับไปย้อนนึกถึงความทรงจำที่เต็มไปด้วยเลือดเหล่านั้นด้วยซ้ำนับประสาอะไรกับการดูเธอตายในอ้อมแขนของเขาอีกครั้งกัน น้ำตาของเขาไหลออกมาอย่างพรั่งพรูในความเงียบในขณะที่ก้อนความเจ็บปวดพากันกระจุกอยู่ที่คอของเขาก็แผลงฤทธิ์แสบร้อนทุกครั้งที่เขากลืนน้ำลาย ตัวเขาเองในตอนนี้ไม่รู้จะหาคำใดมากล่าวปลอบโยนและขอโทษได้อีกเจเรมี่กอดรัดเธอเอาไว้แน่นราวกับกลัวว่าเธอจะเลื่อนหลุดหายไปจากชีวิตเขาอีกครั้ง เมเดลีนสูดลมหายใจเข้าลึกเพื่อสงบอารมณ์โกรธที่กำลังโหมกระหน่ำอยู่ภายในตัวเธอแต่ดูคล้ายกับว่าเธอเองก็ไม่สามารถที่จะกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้อีกต่อไป หัวใจเธอเจ็บปวดเมื่อนึกย้อนไปถึงอดีต เธอไร้เรี่ยวแรงที่จะดิ้นรนและต่อสู้กับเขา ดังนั้นเธอจึงเปลี่ยนไปใช้การพูดถากถางเขาเบาๆ แทน รู้ไหมว่าฉันมีความสุขแค่ไหนเมื่อได้พบนายครั้งแรก นายเป็นเพื่อนของฉันและเป็นเด็กผู้ชายคนแรกที่ฉันตัดสินใจโดยไม่คิดชีวิตว่าจะอยู่ด้วยตลอดไป แต่ความจริงที่ว่าฉันรักนายนั้นมันเป็นอดีตไปแล้วก็เหมือนกับเปลือกหอยสีรุ้งที่ฉันเคยมอบให้นายในตอนนั้นมันไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว ในที่สุดอ้อมแขนของเจเรมี่ก็ผ่อนคลายลงก่อนที่เขาจะควานหาอะไรบางอย่างออกมาจากกระเป๋ากางเกงของเขาขึ้นมาวางเอาไว้บนฝ่ามือของตัวเอง เมเดลีนตกตะลึงเพราะมันคือเปลือกหอยสีรุ้งที่ก่อนหน้านี้เธอเคยทิ้งมันไปบนถนนที่การจราจรคับคั่ง เขาเอามันกลับมาเหรอ ฉันยังมีเปลือกหอยที่เธอเคยให้ฉันอยู่ ดวงตาแดงก่ำและเปียกชุ่มของเจเรมี่โลดแล่นไปด้วยความปลื้มปีตินี่หมายความว่าเรายังมีโอกาสใช่ไหมเมเดลีน เมเดลีนเอื้อมมือไปหยิบเปลือกหอยสีรุ้งขึ้นมา เมื่อเธอเห็นถึงความหวังที่มีในดวงตาเขาหัวใจของเธอได้กรีดร้องคำรามออกมาอย่างหยาบคายก่อนที่เธอจะเขวี้ยงเปลือกหอยนั่นลงทะเลไป เมเดลีนไม่ เจเรมี่พยายามหยุดเธอทันที มือข้างหนึ่งของเขายกเอวของเธอให้ลอยจากพื้นในขณะที่อีกข้างหนึ่งกำลังคว้ามือของเธอเอาไว้ ปล่อยฉันเจเรมี่ไม่มีอนาคตสำหรับเราอีกต่อไป เมเดลีนพยายามจะเอาชนะเขาด้วยความโกรธที่ท่วมท้น ฉันจะไม่เชื่อในคำโกหกของนายที่ว่ารักฉันอีกแล้วไม่มีวัน ฉันจะไม่มีวันเชื่อนายแม้ว่าฉันจะตายก็ตาม เจเรมี่พยายามปลอบเธอให้อารมณ์เย็นลงในทันที ฟังฉันนะเมเดลีนฉันหมายความอย่างที่พูดจริงๆฉันรักเธอฉันรักเธอจริงๆไม่ปล่อยฉันเจเรอุป เมเดลีนไม่คาดคิดว่าเจเรมี่จะก้มลงมาจูบเธอในระหว่างที่เธอกำลังพยายามดิ้นเพื่อที่จะออกห่างจากเขาอยู่ กลิ่นกายอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาได้อบอวลไปทั่วนั่นคือสิ่งเดียวที่เธอหายใจเข้าไปมันหอมละมุนและเย้ายวนขณะเดียวกันมันก็กำลังครอบงำกลิ่นหอมหวานของเธอไปทั้งหมด จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ